สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับกับคลิปรื้อให้รู้ หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษาสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเอง วันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆ สหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับงานกบยางจากค่าย KRUJACK Fishing นะครับตัวนี้มีชื่อว่า CHILDEN K วัน นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะหนวดจะพาไปชมแพ็กเกจก่อนนะครับตัวนี้เป็นแพ็กเกจของตัวเหยื่อตัวนี้รุ่นนี้โดยตรงเลยนะครับด้านบนก็จะเป็นโลโก้นะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นว่า CHILDEN K วัน นั่นเองนะครับรายละเอียดด้านข้างนะครับก็จะเป็นรายละเอียดการติดต่อกับทางค่ายนะครับแล้วก็จะมีขนาดสเปคต่างๆนะครับแจ้งไว้ให้ที่บนแพ็กเกจด้วยด้านหลังไม่มีอะไรนะครับว่างๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือแพ็กเกจของ CHILDEN K วัน ครับสัมผัสเจ้า CHILDEN K วัน ครั้งแรกนะครับตัวนี้เป็นกบยางหนังกลับสไตล์ monster นั่นเองนะก็เป็นการแกะโมนนะครับแล้วก็งานประกอบงานชุบงานประกอบชุดเบ็ดอะไรแบบนี้เนี่ยก็ทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางค่ายนะครับยกเว้นตัวเบ็ดไม่ได้ผลิตเองเท่านั้นเองนะครับอ่ะรายละเอียดนะครับก็จะเป็นสเปคขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หกจุดห้า กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ จากค่าย บี เค เค นะครับโดยรวมนะครับเท่าที่น้าหนวดสังเกตเนี่ยแล้วก็ทดสอบทางกายภาพกาดกันสวะก็ทำได้ดีนะครับด้านหน้ามีจุดกันปากฉีกแต่ว่าในเรื่องของการทดสอบการใช้งานจริงเนี่ยเดี๋ยวต้องว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสัมผัสแรกสำหรับเจ้า เค วัน ครับมาเริ่มเช็คสเปคน้ำหนักกันเลยนะครับขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หกจุดห้า กรัมนะครับมาเช็คน้ำหนักจริงว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักจริงชั่งได้อยู่ที่ หกจุดหก กรัมถือว่าอยู่ในสเปคครับต่อกันที่การทดสอบการลอยน้ำนะครับสำหรับเจ้า เค วัน ตัวนี้น้ำหนัก หกจุดห้า กรัมไปดูกันนะครับว่ามันลอยน้ำหรือว่าจมน้ำด้วยการทดสอบการลอยน้ำจากน้าหนวดนะครับไปมันเป็นงานจมน้ำนะครับแต่ว่าจมแบบช้าๆครับต่อไปชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบระหว่างตัว body กับตัวชุดเบ็ดกันหน่อยนะครับมาดูที่ตัว body นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก กรัมนะครับนะอาจจะมองไม่เห็นบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ชุดห้องเครื่องนะครับชุดนี้ไปดูน้ำหนักแยกอยู่ที่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า กรัมนั่นเองนะครับนี่คือน้ำหนักชั่งแยกครับมาวิเคราะห์ตัว body ของเจ้า เค วัน กันบ้างนะครับตัวนี้ออกแบบสไตล์ monster นะครับทางค่ายเนี่ยแกะโมนเองนะครับออกแบบนะครับรูปแบบสไตล์เนี่ยออกแบบเองหมดเลยนะครับจากที่น้าหนวดวิเคราะห์เนี่ยนะครับถ้ามีการลงลึกนะครับขอบคมมากกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยน่าจะแจ่มแล้วก็ในเรื่องของการลงสีน้ำยางต่างๆนะครับอาจจะยังมีฟองอากาศมากไปนิดนึงนะครับถ้าปรับได้นี่แจ่มเลยนะครับมาดูสรีระของเจ้า เค วัน กันครับ ที่แจ้งไว้เนี่ยขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับน้าหนวดวัดได้จริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับนี่อันนี้ขนาดวัดได้จริงความยาวนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับของลำตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสองเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงของลำตัว body พื้นที่ประกอบชุดเบ็ดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับนี่คือสรีระนะครับของ CHILDEN K1 นะครับที่น้าหนวดวัดขนาดเพื่อเช็ครายละเอียดกันนั่นเองครับมาต่อที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับเท่าที่น้าหนวดสำรวจเนี่ยนะครับภายนอกเนี่ยก็เป็นงานประกอบที่ได้มาตรฐานดีนะครับเก็บงานเรียบร้อยดีเนาะด้านหน้าเลือกใช้เป็นลูกหมุนเบอร์สี่คล้องที่ก้านเบ็ดตัวเบ็ดตัวนี้เนี่ยก็ใช้เป็นเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ จากค่าย บี เค เค นั่นเองนะครับแล้วก็ที่ตัวก้านเบ็ดเนี่ยก็มีวัสดุเพิ่มน้ำหนักคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตะกั่วแผ่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีลอนของตะกั่วฟิวส์นั่นเองนะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดแต่สงสัยนิดนึงว่าท่อหดเนี่ยทำไมต้องหุ้มถึงสอง layer นะครับอ่าเราจะเห็น layer ที่สีแตกต่างกันนิดนึงนะครับชุดท้ายนะครับใช้ split ring ของที่ก้านเบ็ดแล้วก็ลูกหมุนเบอร์หกแล้วก็ต่อด้วยใบ spin คู่นะครับแต่ใบ spin คู่เนี่ยเลือกดัดมาทั้งคู่เลยนะครับเพื่อให้มันเคาะกันแต่ไม่มั่นใจนะเรื่องของ action เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแต่มั่นใจว่าทางค่ายเนี่ยน่าจะลองทดสอบมาแล้วนั่นเองนี่คือชุดห้องเครื่องครับและนั่นคือรายละเอียดโดยรวมนะครับของ CHILDEN K1 จากค่าย KRUJACK Fishing นั่นเองทบทวนสเปคให้ทราบกันอีกครั้งนะครับขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หกจุดห้า กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ จากค่าย บี เค เค นะครับตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะจากค่ายครูแจ็คฟิชชิ่งเลยนะครับทุกขั้นตอนครูแจ็คออกแบบนะครับหล่อโมนนะครับประกอบแล้วก็ชุบกบยางชุบน้ำยางเองทุกขั้นตอนเลยนะครับแบบ handmade แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยครูแจ็คนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้านวลและทีมงานด้วยวันนี้ผิดพลาดประการใดอะไรในการบรรยายลงในคลิปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน